ภะคะวาคาเร อาไวยังวาลาองคำเจ้า ในข้าแก่เจ้าสามประการ วันนี้ผู้ข้าจักกิตนายังตกเก้าเจ้ามุนาสตา ยัง เจ้ากู อยู่ที่ในเมืองไทยชลบุรี เข้ามาแผ้วยังวัดราชฐาน
กะลาเด้
ลงสีจอมศักดิ์ เมืองเจียงคางธนาแดนที่นี้ โอกาสจักกิตนายัง เจ้าพระโค ได้เข้ามาภัตตานุโมทนายังพระลงอุโบสถ ลมปองเงินตั้งเสียง2,244
214 เยน
2,244 เยน เงิน
ที่เสือคนเฒ่าไว้นะ
เข้ามาภัตตานุโมทนา ขอหื้อเทวบุตรเทวดาเจ้าไปเหนือสนามจำจื่อไว้ ได้มาเข้าปาภัตตานุโมทนา เข้าสักเข้าสูน เป็นเอกฉันทะการหนึ่งลำเดียว ก็ขอหื้อมีปลาอานิสงส์กำจูตุนโต ในโจนี้และจัดนา ตราบต่อเต้าเข้าสู่เวงแก้วยอดมหานิรพานแต่ดีดี นิพพานปัจจโย โหนตุโน นิจจัง สาธุ สาธุ สาธุ